โยหวัดเดวัยรุ่นสร้างตัวทั้งหลายนะเอารถไปขนเงินขนทอง เอารถไปค้าไปขาย เอารถไปทำมาหากินกันครับพี่น้องนะไอเสมรถซิ่งจัดมาให้แล้วกับชุดแต่งแสนกว่าบาทบ่ต้องเก็บเงินไปแต่งรถออกรถบ่ต้องเก็บเงินแสนไปใส่พุ่งใส่เผามาหาไอเสมรถซิ่งคนนี้ จบศูนย์บาทเผาลอยเบิกใหม่เอาไป ชมนะ รีโว สองจุดแปด เจ พัดตัวท็อปปี สิบหก ฟรีดาวฟรีจองงวดเริ่มต้น หกพัน ไป หกหมื่นโลหรือ ห้าหมื่นโลวะเนี่ย ห้าหมื่น ตาลายโดนไปกลมหนึ่งตาลาย <laughs> ห้าหมื่นโล นะจบศูนย์ นะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายชอบไหมวัยรุ่นดู เบิกใหม่ไม่มีของมือสอง เผาเบิกใหม่คอกเบิกใหม่กระทะเบิกใหม่ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู เบิกใหม่ แนบดู ท่อดู โอ้โหโช้คไขว้ดู เบิกใหม่พร้อมบรรทุกสี่ตัน โอ้โห นะมองมันสิรวยครับตอนเดียวเลยพี่น้องเอาไปแก้ง่วงแก้ควายแก้หมูแก้หมาแก้เป็ดแก้ไก่ขนผลไม้รากไม้เขาให้เขาหน้าเขาสวนนะบักมังคุดบักม่วงบักลำไยนะเอาไปขนดีล่ะไอเสียมจัดให้เต็มมานี่แลนหาเงินอย่างเดียวไม่ต้องเก็บไม่ต้องเอาเงินแสนมาแต่งรถ เอาหน้าเดิมคานเดิมเครื่องเดิม สองจุดแปด ตัวอย่างแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ ปีแรกงวดผ่อน หกพัน หลังจากนั้นผ่อน เก้าพันเก้าร้อย ตลอดสัญญาแคปหน้าจอไอเสมรอๆเอาส่วนลดไป สองหมื่น วัยรุ่น อยากได้รถไปทำกินรีบติดต่อเข้ามาอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ด้านล่างคลิปหน้าเดี๋ยวไอเสมจัดมารีวิวให้ครับพี่น้องพิมพ์คำว่าแก้วด้านล่างเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับวัยรุ่น แก้ว